ทำบุญตักบาตรด้วยกันนะจ๊ะ แผ่ส่วนกุศลไว้ให้พ่อแม่พี่น้องญาติมิตรสนิทกัน ขอให้มีความสุขทุกทุกคนเลยนะคะทุกคน รับพรด้วยกันนะคะทุกคน ย่านา ชาแนลนะคะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ